รักต่างวัยจะได้กลับมาเคลียร์ใจกันค่ะ ไพ่ใบแรกใบนี้นะคะ เป็นไพ่ที่แสดงให้เห็นถึงการติดต่อสื่อสารกันในทางโลกออนไลน์ค่ะ ความรักของคุณทั้งสองอาจจะเป็นความรักระยะไกลนะคะ ไพ่ใบนี้เปรียบเสมือนไพ่ The Devil ค่ะ ไพ่ Devil เป็นการสื่อสารถึงความรู้สึกของพวกคุณทั้งคู่ค่ะ ว่าพวกคุณทั้งคู่หลงรักหลงใหล ปรารถนา ในกันและกัน มากแค่ไหนจากทั้งสองฝั่งเลยค่ะ พวกคุณมีแรงปรารถนาต่อกันอย่างมากเลยนะคะ พวกคุณทั้งคู่อาจจะรู้จักกันมาตั้งแต่สมัยเรียนค่ะ ในตอนที่เรียนเขาก็รู้อยู่แล้วค่ะ ว่าคุณคบอยู่กับใคร แต่เขาก็แอบมองคุณอยู่ห่างๆค่ะ ไพ่ใบนี้อาจจะแสดงให้ถึงบรรยากาศของการรับน้องมหาลัยค่ะ พวกคุณอาจจะเคยมีประสบการณ์ในการเข้ากิจกรรมรับน้องมหาลัยที่อบอุ่นก็ได้นะคะ มันทำให้เขารู้สึกคะนึงหาคุณ นึกถึงคุณคนนั้นในสมัยที่เคยเรียนมาด้วยกันค่ะ เมื่อพวกคุณเรียนจบก็เข้าสู่วัยทำงาน อาจจะมีเหตุการณ์บางอย่าง ที่ทำให้พวกคุณได้กลับมาพบเจอกันอีกครั้งผ่านโลกออนไลน์ หลังจากที่ความสัมพันธ์ที่คนทั้งคู่ดำเนินกันไปนะคะ เขาก็ได้สัมผัสถึงความอ่อนโยนจากคุณค่ะ คนที่เขาพูดคุยด้วยแล้ว เขารู้สึกเหมือนเขาถูกโอบกอด ถูกเข้าใจ เขาได้รับความอบอุ่น ได้รับความเข้าใจ ความรู้สึกเหมือน เวลาที่เขาเจอปัญหาอุปสรรคในชีวิตค่ะ คุณจะอยู่ตรงนั้น คุณคือคนที่คอยซับน้ำตาเขา คุณคือคนที่คอยชี้ว่าทางออกของปัญหาคือทางไหน คุณคือคนที่จูงมือเขาออกมาจากความเงียบเหงา จูงมือเขาออกมาจากความเศร้าโศกเสียใจ ไม่ว่าจะเป็นในสถานการณ์ปัญหาใด ๆ ก็ตาม คุณจะอยู่เคียงข้างเขาตรงนั้นเสมอค่ะ ความรัก ความอบอุ่น ความเข้าใจ ความอยู่เคียงข้างเขา ความปรารถนาดี ตลอดระยะเวลาของความสัมพันธ์ระหว่างคุณทั้งคู่ทำให้เขารู้สึกเหมือน คุณเป็นของขวัญที่จักรวาลส่งมาให้เขาค่ะ เมื่อความสัมพันธ์ระหว่างคุณทั้งคู่ดำเนินมาถึงจุดถึงระยะเวลาที่เหมาะสมที่จะชัดเจนในความสัมพันธ์ในความคิดของคุณนะคะไพ่ใบนี้สะท้อนให้เห็นว่าในวันที่พวกคุณพูดคุยถึงสถานะในความสัมพันธ์ที่ชัดเจน คุณคือคนที่พร้อมแล้วที่จะได้รับคำตอบว่าจะให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้ต่อไป หรือจะปล่อยมือจากกันไป หน้าไพ่บอกอย่างชัดเจนนะคะว่า ในเหตุการณ์ครั้งนั้น เขาคือคนที่ยังไม่พร้อมที่จะเดินต่อในความสัมพันธ์ค่ะ อีกไพ่นะคะ ปรากฏเป็นคล้ายกับไพ่ The Emperor ค่ะ สาเหตุของการที่เขายังไม่พร้อมที่จะให้ความชัดเจนในความสัมพันธ์กับคุณ สาเหตุอาจจะมาจากไพ่ใบนี้ค่ะ ชายคนนี้เขามองตัวเองในกระจก แล้วเขาก็หลงใหลในรูปลักษณ์ของตัวเองอย่างมากเลยนะคะ ไพ่ใบนี้อาจจะกำลังสะท้อนให้เห็นว่าเบื้องลึกในหัวใจ เบื้องลึกในความคิดของเขา ในเหตุการณ์ที่เขายังไม่พร้อมที่จะชัดเจนกับคุณ อาจจะมาจากการที่เขายังเชื่อมั่นในตัวเอง ว่าเขายังสามารถพบเจอกับคนที่ดีๆกว่าคุณได้อีกค่ะ พูดง่ายๆก็คือในช่วงเวลานั้น เขามั่นใจว่าคุณยังไงก็จะไม่ไปไหนจากเขา ยังไงซะเขาก็อาจจะเจอกับคนที่ดีกว่าคุณก็ได้ค่ะ ดูจากหน้าไพ่ดูเหมือนว่าการทวงถามถึงสถานะที่ชัดเจนในครั้งนั้น ที่เขายังไม่พร้อมจะชัดเจนทำให้ต้องห่างในความสัมพันธ์กันออกไปค่ะ ในช่วงเวลาที่ได้ห่างกันออกไป เขาได้ใช้ช่วงเวลานั้นในการคิดตกผลึกกับตัวเองค่ะ จนปรากฏเป็นไพ่ใบนี้นะคะ เปรียบเสมือนเป็นไพ่ Nine of Wands ค่ะ เขาจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ เขาจะไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคเลยนะคะ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาใดๆ เขาก็จะอยู่เคียงข้างคุณค่ะ และไพ่ใบนี้นะคะ มีอัศวินอยู่ข้างล่าง ถือดาบ พร้อมที่จะสู้กับมังกร และคุณอยู่ในหอคอยนั้นค่ะ เขาก่อนหน้านี้จากคนที่ยังไม่พร้อมที่จะชัดเจนในความสัมพันธ์ ในวันนี้ปรากฏเป็นไพ่ใบนี้ ซึ่งเปรียบเสมือนไพ่ Nine of Swords ค่ะ วันนี้เขามีความกล้าแล้วนะคะ ที่จะออกมาชัดเจนกับคุณในความสัมพันธ์ ที่จะออกมาต่อสู้กับความกลัวที่ผ่านมาของเขาในอดีต ที่เขาจะต้องกลับมาชัดเจนกับคุณ กลับมายืนหยัดต่อสู้เคียงข้างไปกับคุณ นั่นก็เนื่องมาจากการที่เขาได้อยู่คนเดียว และตกผลึกทางความคิด ถึงความดีต่อใจทั้งหลายแหล่ในสิ่งที่คุณทำต่อเขาค่ะ จากหน้าไพ่ใบนี้นะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ เขารู้สึกกับคุณเหมือนว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเขาไปแล้วนะคะ สิ่งที่เขาจะกลับมาต่อสู้เพื่อทวงคืนความสัมพันธ์ ระหว่างคุณกับเขา ก็คือเขาจะมาขอความชัดเจนจากคุณค่ะ เขาจะกลับมาขอสถานะ เป็นคนคุย สถานะ เป็นแฟน เป็นคู่หมั้น หรือเป็นคนในครอบครัวก็ได้ค่ะ จากไพ่ใต้สำรับนะคะ ไพ่ใบนี้ชัดเจนมากเลยนะคะ เขาและคุณมีความต้องการกันและกันมากค่ะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวค่ะ นั่งนับซอง เป็นไพ่ที่แสดงให้เห็นว่าไม่ใช่แค่อยากจะแต่งงานนะคะ แต่เขามีการคิดคำนวณถึงเส้นทางของการใช้ชีวิตคู่ไว้แล้วด้วยค่ะ ส่วนไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์รักต่างวัยค่ะ และนี่คือเรื่องราวรักต่างวัยจะได้กลับมาเคลียร์ใจกันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิป ramdom โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอให้รับเอาแต่พลังงานที่ดีไปนะคะ ที่ไพ่ไม่มีเพศคำทำนายสามารถสลับกลับฝั่งได้ The Angel Tarot สวัสดีค่ะ